ในที่แคบกว่าเบอร์หนึ่ง ในที่แคบ ในที่แคบกว่าเบอร์หนึ่งมาในที่แคบกว่าเบอร์หนึ่งในที่แคบกว่าเบอร์หนึ่งในที่แคบกว่าเบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่ง
ในที่แคบกว่าเบอร์มาดิกูเบอร์หนึ่งที่แคบกูเบอร์หนึ่งที่แคบกูเบอร์หนึ่งที่แคบมาดิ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 มึงจะวัดกับกูอีกเหรอฮะมึงจะวัดกับกูอีกเหรอมึงจะวัดกับกูเหรอ
มาดิไอ้สัตว์
มึงหนีดิมึงทำเหมือนที่มึงเคยทำดีมึงหนีดิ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  มึงหนีเหมือนที่เคยทำเลยเวลา ไม่ได้บล็อกไม้สินะ
ไอ้กระจอกมีปัญญาปะไอ้กระจอกไอ้กระจอกไอ้กระจอกมีปัญญาขึ้นมาหากูปะไอ้กระจอกอุ้ย
มาดิมึงหนีดิมึงหนีเหมือนที่มึงเคยทำดิมึงหนีดิ
ฮัลโหลไปไหนน้อง ไปเร็ว ขึ้นมาเด็ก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 ไอ้กระจอกไอ้กระจอกมีปัญญาปะไอ้เหี้ยมีกระจอก มีปัญญา
ไอ้โอ้ยไอ้ฟ้ามาเล่นตัดสินเถอะ มันจะได้จบไปน้องวัดกันไปเลย
ไอ้กระจอกขึ้นมาเด็กขึ้นมาเด็กขึ้นมาเด็กมาเด็กขึ้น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 มาเด็ก บ่อยขึ้นมา จะขึ้นไหม
เอาไงเนี่ย
อ่ะก็ขึ้นมาสิ กล้าขึ้นมาไหมล่ะ หรือขึ้นไม่ได้
ไม่ได้เอาบล็อกมาไม่เอาที่ขุดบล็อกมา แต่ถ้ากลัวก็ไม่เป็นไร ไม่วอลลี่
ชุดกูยังกากเลยเฮียไหว
ถ้าคนดูไม่ได้กากนะแต่คนดูบอกว่าฟ้ากลัวจัดเลย
บอกแม่งก่อนเลยล่ะ นี่ไงเรียกหัวไอ้สัตว์เรียกหัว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  เรียกหัวเรียกหัวเรียกหัวมาดิ มาดิกูมาเนี่ย กูมาเนี่ยกูมาเนี่ยอุ้ย
มาเดสัตว์มาเดสัตว์มึงก็มาเดเฮียมึงก็มาเดเฮียมึงก็มาเดเฮียมึงมามวยกงกูเนี่ยมา
มาดิ
มึงมาเดกูไม่กินด้วยเลือดนะมาดิ เต็มแล้วแล้วกูเต็ม
เอาเต็มก็เต็มมาว่ะอุ้ยต้องฟิวไปนู่นขออนุญาตแดก เอางงเนี่ยโดนกูหนักโดนกูหนักอะนะโดนกูหนักอะนะเมื่อกี้โดนกูหนักอะนะบอกเลย
ไอ้โดนมันหนักว่ะ
ฟาร์มก่อนเลยล่ะ
โอ้ยเฮียดูมันยังไม่จบหรอกฟ้าพี่กลับแล้วเรื่องกันอ่ะ
อ่ะพี่มาข้างล่างเลยมา
เราสนุกกันเฉยมา
มา
ตรงไหน
เฮ้ยมันสร้างไว้ตรงไหนวะพี่ มันสร้างไว้ตรงไหนวะไอ้มือกงอ่ะ
ไม่รู้ว่าเมื่อกี้เนี่ยนี่ข้างหน้านี่เปล่า เดินหาฝั่งโน้นดิ
ไอ้ตรงนี้ป่ะเนี่ย ตรงนี้มีหินเนี่ย ไปเจอแล้วพี่เจอแล้วเจอแล้ว นี่เห็นผมป่ะเห็นผมป่ะ
ไม่เห็น
ตรงมาดิ ขวามือ โอ้ยตรงนี้แม่งไอ้นี่
เรื่องนะ
ว้ายกลับไม่ให้หนีเลยดีกว่าเอาไอ้เหี้ยเปิดกูก่อนนะกลับไม่ให้กูหนีเลยกะขังกูตายเลยกะขังลืมอ่ะไอ้เหี้ย
กูอะที่หนึ่ง ในที่แคบกลัวเบอร์หนึ่งไอ้เหี้ยรู้ป่ะ ในที่แคบกลัวเบอร์หนึ่ง ในที่แคบกลัวเบอร์หนึ่ง ในที่แคบในที่แคบกลัวเบอร์หนึ่งมาในที่แคบกลัวเบอร์หนึ่งในที่แคบกลัวเบอร์หนึ่งในที่แคบกลัวเบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่ง
ในที่แคบกลัวเบอร์หนึ่งมาดิกลัวเบอร์หนึ่งที่แคบกลัวเบอร์หนึ่งที่แคบกลัวเบอร์หนึ่งที่แคบมาดิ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 
เบอร์
กลัวที่แคบเบอร์หนึ่งที่แคบ
เบอร์หนึ่งไอ้สัตว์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 เอาแดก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 เลยแดกเลย
มาดิ
แดกเลย
กูมีแรง
มาดิ
มาดิมาดิมาดิกลัวเบอร์หนึ่งกูเบอร์หนึ่ง
มาดิ มาดิ
กูเบอร์หนึ่งไอ้สัตว์กูเบอร์หนึ่งกูเบอร์หนึ่งที่แคบมาดิ
แดกเลยสัตว์แดก
เออ
แดกเลยสัตว์แดก
กูเบอร์หนึ่งที่แคบ
แดก
เบอร์หนึ่งที่แคบ
แดกเหรอ
กูเบอร์หนึ่งที่แคบกูเบอร์หนึ่งที่แคบ
แดก
กูเบอร์หนึ่งที่แคบกูเบอร์หนึ่งที่แคบ
มาดิ แดกไอ้สัตว์แดก
กูเบอร์หนึ่งที่แคบกูเบอร์หนึ่งที่แคบกูเบอร์หนึ่งที่แคบ
มาดิ
กูเบอร์หนึ่งที่แคบ
มาดิ
กูเบอร์หนึ่งที่แคบ
มาดิมาดิ
กูเบอร์หนึ่งที่แคบ
มาดิ
มาดิ
มาดิไม่แดกด้วยมาดิ
มามึงไม่แดกกูก็ไม่แดกมาดิสัตว์
มาดิมึงแดกไปแล้ว
อ้าวกูก็แดกดิมึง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 จะแดกไหม
มาดิไม่แดก
มึงจะแดกมึงจะแดกไหมมาดิ
ไม่แดก ใจเย็นขอแดกก่อนหยิบก่อนหยิบก่อนหยิบก่อนเฮ้ยหยิบก่อนเฮ้ยเฮ้ยหยิบก่อนเฮ้ยเฮ้ยหยิบก่อนดิเฮ้ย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  เฮ้ย
กูเบอร์หนึ่งที่แคบ กูเบอร์หนึ่งที่แคบ
เฮ้ย
กูเบอร์หนึ่งที่แคบรู้จักไหม กูเบอร์หนึ่งที่แคบกูเบอร์หนึ่งที่แคบ
เฮ้ย ผมกูตายห่วย
แก้ไหม มันไหว
โอ้ของมันสู้ไม่ได้
ของมึงสู้ได้ไปมึงเอากูเกือบตายเหมือนกันไอ้ฟ้ากูจะบอกให้
มันสู้ไม่ได้
ไม่เป็นไร stream เลยก็ไม่เป็นไรครับมันไม่เป็นไรหรอก แต่ว่ามันหลังจาก11 ชั่วโมง30 นาทีมันจะหลังจากนั้นมันจะดูไม่ได้ไงแต่ว่ามันมีอะไรบ้างมันเลยมาแล้ว ไม่เป็นไร เราคนดูเนาะ หลัง11จุดคนที่จะมาดูย้อนหลังมันจะดูหลังจาก11.30ไม่ได้
เลือดยังไม่เต็มรอกัน
ลงขึ้นใหม่โอ้ ถ้าลงขึ้นใหม่ขี้เกียจแล้วอยู่ยาวนี่แหละอยู่กับคนดูอยู่กับเฮียเฮียกูอยู่ไปเนี่ยเฮียณัฐนนท์เนี่ย ไม่ครับไม่ครับ ไม่เหลืองครับ เหลืองพ่อมึงอะ
เอาอย่าพึ่ง
คอยดูนะเฮียโหดขึ้นในข้ามวันเลยแหละไอเซตนั้นอะ หลบหลีกเฮียมี ตอนนี้ลูกตาออกก่อน ตีก่อนแล้ว มาเด มาเดมาเด มาเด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 
โอ้ยเฮียโดนสับไปอยู่ช่องอื่นไอ้เฮีย ตาย ไอ้เฮียเกาะหลุดแม่งอย่างโกงเลยไอ้เฮียผมไม่มีตกหล่นเว้ย
ไม่มึงต้องเอามาไว้ในช่องไว้ถ้าเกาะหลุดมึงจะได้เห็นไงเว้ยมันหลุด
ไม่ก็รู้ว่ามันเด้งในช่องนั่นแหละแต่ผมไม่มีตกหล่นมันโดนถอดแล้วมันพอถอดแล้วแบบเลือดมันหายไปหวบโดนตีเดียวมันหวบอ่ะพี่ พอจังหวะเกาะหลุดอ่ะ
เฮียสนใจไหมล่ะเซ็ตผมอะเนี่ย ไม่แพงเฮีย โอ้โห
เลือดไม่เต็มอยู่แล้วนะ
อ๋อเหรอ
เอา
ไปไหนอะ
เอา ตัวกูมาอยู่ไหนเนี่ย
<laughs> อะไรเฮียอันที่ผมบอกไปอ่ะ อันนั้นน่ะดี ดีเฮีย ใครมาฟาร์มอ่ะเอ้ยกูโดนใครตีอ่ะ ฟ้า หาเล่นทั้งสองป่ะมึงกับกูป่ะ
โอ้ไม่ไหวชุดผมไม่ไหวพี่ชุดผมยังไม่ทำบอกอยู่ ชุดผมยังทำไม่เต็มเลย ถ้าดาบอะพอได้ลั่นอยู่ ดาบผมมาพอได้ลั่นอยู่
รับดีรับดีรับดี วันนี้เฮียแม่งเปย์สาว3 คนเนี่ย
สาวไหนนี่นี่อ่ะหลับกูซัดเลยแหละ หลับเสร็จกูซัดเลยแหละ
อ๋อไอ้เหี้ยรอบกันละมาเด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 
มาเด
มึงจะวัดกับกูอีกเหรอฮะมึงจะวัดกับกูอีกเหรอมึงจะวัดกับกูเหรอ
มาเดไอ้สัตว์
มึงหนีดิมึงทำเหมือนที่มึงเคยทำดีมึงหนีดิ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  มึงหนีเหมือนที่เคยทำเลยเวลามึงหนีอะเวลามึงหนีกูมึงจำได้ป่ะมึงหนียังไงเวลามึงหนีกูอะ
มาดิสัตว์มาดิมาดิเหี้ยมาดิ
มาดิเวลามึงหนีกูเวลามึงหนีกูเวลามึงหนีกูมึงหนีเหมือนที่เคยทำเวลาหนีกูหนีคือเหมือนที่เคยทำหน่อย
มาดิ
กูไม่กินเลือดกับมึงหรอก
มาดิ
เวลากูสู้กับมึงอะ กูไม่กินเลือดกับมึงหรอก
มาดิมาดิ มาดิ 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 ตัวสูงให้มึง
หนีดิหนีดิ
ชุดหลุดอีกแล้วคุย
ตัวไหนตัวไหนวะ มันมีอันหนึ่งอะครับเวลาตีมอนมันได้เลือดด้วยถ้าไอ้ฟ้ามันเอามาปะ
ไออะไรอะพี่ไอชิงเลือดเหรอหรืออะไร
เออน่าจะใช่เวลาดูเลือดอะไรอะเวลา นั่นแหละมั้งเวลาตีมอนแล้วได้เลือดด้วยอะ
น่าจะมีนะชิงเลือด
ไอ้เนี่ยมึงไม่น่าอัพมาเว้ยถ้ามึงจะตีเขาตายอะไอ้เหี้ยเขาก็โดนไปข้างบน
อะไรเหินไปหาเหรอ
เออไม่น่าอัพมาใส่มา เป็นพี่ยังไม่อัพเลยที่มีอยู่นะ
User joined your
สายฟ้า
ว่าไงน้อง
เฮียขอไปฟาร์มวอร์เดนหลังพี่ได้ไหม
ได้เฮียเยี่ยนะ
ใช่ใช่ใช่ผมจะไป AFK ให้เฮีย
ได้ ก็บอกเฮียระวังตายนะมันตายจริงนะกูบอกก่อน
ผมว่างั้นเนี่ยผมบอกเฮียไม่เฮียแกบอกว่าแกจะตีเองแกไม่ AFK
ได้ บอกเฮียแกไปบอกเฮียแกไปปั๊ม fighting ดิที่ไอ้วอร์เดน
ใช่ใช่ผมจะให้แกไปปั๊ม fighting กับ defense เนี่ย
เรื่องฟ้าของหมดแล้วยาหมดแล้ว
โอเคกลับเลยก็ได้พี่เดี๋ยวผมพาเฮียไปเนี่ย เอ้า
ได้ครับได้ ไอ้ภูมิมาหมกนะเว้ยกูจะบอกไว้ให้
โมของมันลั่นจัดเลย
แล้วมันชอบมาโชว์เราหน้าในนี้นะ ใช่ไหมฟ้า
มันก็หมกทำของมันอ่ะไม่บอกใครอ่ะแล้วค่อยเอามาโชว์ทีเดียวอ่ะ
User left your channel.
สายโชว์เนาะ สายประกวด อยู่กับพี่กับน้องไหมเฮ้ย ไอ้ภูมิมาสายหมกเลยบอกให้
ผมเหลือทำหมวกไว้ถ้าผมทำหมวกน่าจะจบละ หมวกผมยังไม่ได้ทำ
เดี๋ยววันนี้ผมเอาหาของให้เฮียเด้อเดี๋ยววันนี้ผมรับให้ชิ้นละแบบ100 200ผมรับให้ไม่กี่บาทหรอกเฮีย เฮียอยู่ไหม เฮียค่อยมาใส่